สวัสดีค่ะ พบกับช่องเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ ตรงนี้นะคะ เรารีวิวกันที่โชว์รูมรถนะคะ เป็นโชว์รูม Ford Auto Gallery ค่ะ วันนี้เรรินพาเจ้านี่เลยค่ะ เป็นรุ่นนะคะ New Ranger ใหม่นะคะ XL Plus Sport เป็นรุ่น Open Cab นะคะ ก็เป็นตัวแคปยกสูงรุ่นขายดีของเรานะคะ มาพร้อมกับราคาจำหน่ายราคาใหม่นะคะ ตอนนี้ทาง Ford เรามีการปรับราคาของรถทุกรุ่นในของ Ranger นะคะ ขึ้นอีกคันละ สามพัน บาทค่ะ จากเดิมนะคะ ราคาตัวนี้ตั้งอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาใหม่ปรับมาที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ ก็เพิ่มมาอีก สามพัน บาทนะคะ เป็นการปรับในเรื่องของราคาจำหน่ายค่ะ แล้วก็เจ้าคันนี้นะคะ เรามีการจัดตกแต่งจัดทรง HAMER ให้ทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ มีความโดดเด่นการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ เริ่มจากการแต่งทางด้านหน้าชุดหน้าของเรานะคะ ก็มาพร้อมกับการตกแต่งเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor แบบ Raptor นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวอักษรแกนแกนกลางนะคะ ที่เป็นตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ของเรา จะเป็นในส่วนของการเล่นนะคะ ขอบนะคะ ในตัวอักษรสีดำอ่ามีลายนิดนึงนะคะ จะเห็นชัดๆก็จะเป็นลาย glitter นะคะ ตัดขอบสีคุมโทนสีดำเข้มนะคะ พร้อมกับไฟที่เป็น แอล อี ดี สามขีดเต็มช่องสีแสงสีขาวนะคะ ก็ให้มาเป็นความสว่างเหมือนไฟ daylight ในเวลาขับขี่เลยค่ะ แล้วก็ในการตกแต่งนะคะ ด้านหน้ากันชนด้านหน้าของของเจ้าคันนี้นะคะ แต่งด้วยชุดกันชนเหล็กแท้ของ HAMER ค่ะ ซึ่งชุด HAMER นะคะ จะเป็นกันชนที่ จัดทรงมาเฉพาะ Ranger ทุกรุ่นเลยนะคะ เอามาเข้ามาแต่งเป็นกันชนด้านหน้าเหล็กแบบแข็งแรงนะคะ การใช้งานก็ทำให้ลูกค้ามีความอเนกประสงค์นะคะ มี ห่วงที่ใช้สำหรับการลากจูงได้นะคะ ตรงนี้รับน้ำหนักได้เยอะมากลากจูงได้เต็มที่เลยค่ะ ด้านล่างนะคะก็มีในส่วนของแท้งกันกระแทกนะคะ ที่เป็นเหล็ก นะคะ แล้วก็มีที่สำหรับจุดยึดนะคะ ในการลากจูงในการใช้งานอเนกประสงค์ค่ะ คันนี้นะคะเราจะส่งมอบกันถึงแดนใต้กันเลยนะคะ ลูกค้านะคะ มีความต้องการในการใช้งานที่เป็นแบบออฟโรดมากๆเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟนะคะ เราก็จะมีชุดไฟที่เป็นชุดไฟ ตัดหมอกให้นะคะ แล้วก็จะเป็นไฟ daylight ให้นะคะ ในส่วนของชุดไฟตัดหมอก มาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ที่เป็นไฟ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟคีบมัสแตงนะคะ ก็เป็นไฟวิ่งสเต็ปสามขีดนะคะ เวลาลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของโคมดวงดวงไฟก็จะมี daylight นะคะ เป็น วงแหวนรอบดวงไฟด้วยค่ะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ เรามาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว แล้วก็ แม็กยางนะคะ ก็จะเป็นแม็กยางออฟโรด นะคะ รุ่นนี้นะคะเราใช้แม็กนะคะของเลนโซค่ะ มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที ทู นะคะ ในซีรีส์ยางที่ สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก ค่ะ อ่า ก็ในส่วนของการออฟโรดนะคะ ลูกค้าก็จะชอบในส่วนของ snorkel แต่ snorkel ตัวนี้นะคะ เป็น snorkel ติดเพื่อความเท่ความสปอร์ตเท่านั้นเอง ค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีการออกแบบของลูกค้าที่เป็นลายกราฟิกสติกเกอร์ในส่วนของตัวลูกค้าเองนะคะ ซึ่งลายกราฟิกสติกเกอร์เนี่ยตามรีวิวในคลิป หลายๆคลิปนะคะ ก็จะมีทั้งแบบที่เรามีแบบให้ลูกค้าเลือกสรรนะคะ แล้วก็มีแบบทั้งที่ลูกค้าต้องการในส่วนของการออกแบบด้วยตัวเอง ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์ติดต่อแล้วก็เป็นชื่อของลูกค้าเองนะคะ ก็เป็นแบบที่ลูกค้าต้องการเอง ก็สามารถแจ้งความต้องการมาทางเราได้นะคะ แล้วก็ นี่ค่ะบันไดข้างค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ทางโรงงานเราก็มีบันไดข้างมาให้อยู่แล้ว แต่มันจะไม่ match กับชุด HAMER นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นบันไดข้างเหล็กแข็งแรงของ HAMER ด้วยค่ะ อ่าตรงนี้เราก็มีการติดนะคะในส่วนของ เบ้ารองมือจับนะคะครอบไฟหน้าท้ายให้ด้วยนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ เราสังเกตจะมีติดทั้งสี่ชิ้นนะคะ ทั้งช่องแคปด้วย ด้านบนก็ติดราวหลังคานะคะ เป็นราวหลังคาสปอร์ตทรง Wildtrak ค่ะ ภายในตัวรถนะคะก็นี่เลยนะคะ เปิดมาเป็น Open Cab แบบกว้างขวางมากเลยนะคะ ก็มีการจัดทรงในส่วนของเบาะหนังให้ด้วยใหม่นะคะ รุ่นเดิมเป็นเบาะผ้า ตรงนี้เราเปลี่ยนสเปคให้เป็นเบาะหนังได้ได้สีแดงนะคะ ตะเข็บแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ต นะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ เราก็มีในเรื่องของพวงมาลัยนะคะ ที่ให้เป็นระบบ ไฟฟ้านะคะ ก็การใช้งานจะให้ทำให้ลูกค้า ใช้งานได้ง่ายคล่องตัว แล้วก็มีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ควบคุมที่หน้าจอ หน้าจอใหม่ของเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ด้วยนะคะ แล้วก็บลูทูธได้นะคะ ก็รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของการเชื่อมต่อระบบแผนที่นำทางโชว์บนหน้าจอให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้นะคะ เรามีเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ ที่แฝงบนหน้าจอนะคะ ก็ถ้าเรามีการเชื่อมระบบ มือถือเข้ากับตัวจอนะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเชื่อมต่อไปยังหน่วยแพทย์ฉุกเฉินหรือศูนย์นเรนทรนะคะ ให้มาช่วยเราขณะที่รถเราเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้ถุงลมนิรภัยคู่หน้าแตก หรือมีการชนจากทางด้านท้ายแล้วระบบการจ่ายน้ำมันของตัวเครื่องยนต์ถูกตัดขาดนะคะ ตัวนี้จะมีการเชื่อมไปยังศูนย์แพทย์นเรนทร หนึ่งหกหกเก้า ช่วยเหลือเราได้ทันท่วงทีด้วยค่ะ ค่ะ เรามาดูชมในส่วนของท้ายรถนะคะ ด้านท้ายนะคะก็นี่เลยค่ะ roll bar นะคะ มา กับ roll bar แท้ของ Hamer Hamer เลยเหมือนกันค่ะ ก็เป็น roll bar เหล็กขายาวนะคะ มาถึงด้านท้ายเลย ค่ะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะคะ เท่สปอร์ตไม่เหมือนใคร รับรองแดนใต้ไม่มีใครเหมือนแน่นอนเลยค่ะ กับชุดไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟท้าย ตัว C นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ พร้อมทำโคมสี smoke ด้วยนะคะ มีทั้งความเข้มดุดัน แล้วก็ความเป็นสปอร์ตไปในตัวด้วยค่ะ เราบอกว่า ในคันนี้นะคะ Hamer ทั้งคันก็ กันชนท้ายก็ไม่พ้น ของแบรนด์ Hamer เช่นกันค่ะ ก็เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ แข็งแรงในชุดของ Hamer นะคะ ก็มีในส่วนของการลากจูงนะคะทำให้ลูกค้าสามารถลากจูงได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังตัวรถเลยนะคะ ไม่ว่าจะใช้งานทางหน้าหรือหลังก็มีตัวห่วงโอเมก้าสีแดงช่วยให้ค่ะ แล้วก็เพิ่มด้วยตัวลูกบอลตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถไปต่อเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของการลากเรือหรือว่าลากอะไรอื่นๆที่สามารถใช้ได้ตรงนี้ก็รองรับน้ำหนักบรรทุกได้จริงค่ะ ในส่วนของกระบะท้ายเราก็เพิ่มในส่วนในเรื่องของกระบะ liner ฟอร์ดแท้ให้นะคะ ก็จะเป็นพื้นปูกระบะแท้ของโรงงานที่มีความคงทนยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงมีความหนาเป็นพิเศษด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านหน้ากันอีกทีนะคะ ค่ะ New Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ รุ่นนี้นะคะก็ราคาตั้งจำหน่ายใหม่นะคะ ก็อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ก็เป็นรุ่นที่ เป็นรุ่นแคปยกสูงนะคะ ที่ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ก็ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ ในการ ตัดสินใจนะคะสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ทั้งการดาวน์การผ่อนนะคะ ก็ทำให้ลูกค้าลดภาระเบากำลังได้ลงนะคะ ก็ราคาจำหน่ายนี้กับการตกแต่งแบบนี้ ลูกค้าท่านใดชื่นชอบนะคะ ก็ กดโทรศัพท์นะคะ มาหาเรรินฟอร์ดใจดีตามช่องทางการติดต่อที่เรรินทิ้งไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ก็ยังไงช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิดระบาดนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านนะคะ การ์ดอย่าตกนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีการระบาดทั่วทุกพื้นที่ค่ะ ก็เป็นห่วงนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจตรงนี้นะคะ เราไม่ต้องพบเจอหน้าตากันก่อนก็ได้ค่ะ ก็มีการบริการนะคะ ทางช่องทางออนไลน์ ติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ พูดคุยนะคะ เพื่อความพึงพอใจแล้วก็ตกลงในตามเงื่อนไขกันได้ค่ะ ก็มีข้อมูลอะไรนะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาปรึกษาเข้ามาได้นะคะ ก่อนตัดสินใจการซื้อ เรามีบริการทั้ง จัดสัญญานะคะ ถึงถึงถึงบ้านแล้วก็รถนะคะ ส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยังไงก็ติดต่อเข้ามานะคะ ฝากคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรรินด้วยนะคะ เพราะว่าเรรินก็จะมีในส่วนของคลิปถัดๆไปนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ